กินโปรตีนเยอะๆแต่ได้ของแถมเป็นไขมันส่วนเกินคอเลสเตอรอลแล้วก็โรคต่างๆต้องนี่เลย
Albupro นะคะ บอกเลยว่าตอนนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ที่เขาบอกว่าทานง่ายมากเพราะเป็นแบบโปรตีนจากไข่ขาวเลยนะคะทุกคน แนะนำเลยค่ะ
ต้องตัวนี้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ
สวัสดีครับ
เข้าสู่รายการ เอ็น ไอ เอ Awesome Box ค่ะ
NIA Awesome Box
ทางช่อง NIA Channel นั่นเองค่ะ
สามารถพบกับพวกเราได้ทุกวันศุกร์นะครับ สิบแปดนาฬิกาไม่ได้ยินเสียงเลยเมื่อกี้เสียงตบมือดังมาก
นะคะอ่ะอีกรอบหนึ่งดีกว่านะคะ
อ่า ทุกทุกวันศุกร์ สิบแปดนาฬิกานะครับ
เธอ
อะไรอะไร
คือช่วงเนี้ยมีคนทักเข้ามาคือแบบว่า
ว่า
ฉันกำลังคุยคุยกับน้องคนหนึ่งอยู่แล้วน้องก็บอกว่าทำไมช่วงนี้พี่อ้วนจัง
ไอ้น้องคนไหน
อวบมาก
คนไหนน้องคนไหน
นี่คนนี้
แล้วกลับมากลับมากลับมา
เออแต่ว่าช่วงเนี้ยฉันรู้สึกว่าฉันกินอะไรมันก็คือแบบว่ามันบวมน้ำบวมไปหมดเลยแล้วมันทำให้เราแบบว่า มันแบบมันไม่ได้อ่ะอยากแบบว่าลดน้ำหนักมากคือ
เขาเอามาวางไว้แล้วเราอาจจะต้องกินกระทะ
เดี๋ยวเธอได้เร็วไป
อ๋อเลยเลยใช่ไหมแต่กินกระทะเลย
ใช่ถ้าเธอเจ้าบ่าวมันต้องเป็นอย่างนี้แล้วเธอต้องกินนี่
ไม่ไม่ไก่ฉันกินแล้วอ่า
ต้องกินอะไรไข่ขาวใช่ไหมอ๋อ
เราต้องกินไข่ขาวใช่เพราะว่าในไข่ขาวเนี่ยมีโปรตีนเยอะมากแล้วโปรตีนเนี่ยช่วยช่วยลดน้ำหนัก
ซึ่ง
ต้องกินโปรตีนเยอะๆแล้วไข่ขาวจากโปรตีนเนี่ยเอ้ยแล้วโปรตีนจากไข่ขาวเนี่ยเรียกได้ว่ามีประโยชน์สูงสุดเลย
ถูกต้อง
Mission ในวันนี้เราจะให้อีฟกับไอวี่ปลอกเปลือกไข่สดใหม่จากเตาแบบร้อนๆ ดูซิ mission จะ complete ไหม ไปดูกันเลย
ช่องของเราวันนี้นะคะ คือเขาให้โจทย์มาแล้วว่าเราต้องแข่งกันปอกไข่ค่ะสิบฟองภายในสามนาทีเท่านั้น
อ๋อแต่มันมีแค่
มันมีแค่ห้าฟองเหรอ
ห้าฟองก็ร้อนร้อนแล้ว
เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันจะง่ายมันจะยากแค่ไหน แต่คือปอกมาแล้วมันต้องสวยด้วยนะแล้วค่ะคือเราช่วยปอกได้เลยใช่ปะ
ช่วยเลยห้าฟองภายในสาม
เธอมันร้อนมาก เอาจริงนะมันร้อนอยู่นะ
ถ้าทำอย่างนี้ก่อนเวลาปอกไข่อ่ะ
ทำอะไร
เนี่ยปั้นให้มันกลม
ใครทำอย่างนี้ค่ะ
อ่ะอ้าวเดี๋ยว กินเองมันเกินไปหรือเปล่าอ่ะ ลืมรอหรือเปล่า
แล้วเนี่ย
ห้าสามห้าสี่ห้าห้า
เอาแล้วกูต้อง แล้วกูตอกเลยในนี้เลย
สามนาทีแล้ว mission fail ได้กี่ฟองนับ
น่าห้าฟองไง
แม่
ไหนห้าฟองไหนไหนโชว์โชว์กล้องหน่อย
เธอไอ้ที่สมมติแบบคือของฉันแกะนะ
นี่ แต่เราอยากกินแค่แบบว่าไข่ต้มไงเอ้ยไม่ใช่ไข่ขาว
นะ
เราสองคนนะครับผู้แพ้นะครับเราจะเริ่มกันกินเลย
หนึ่งสองสามไป
สามสาม
โอ้ยเจ็บอ่ะ
อ้า อร่อยไหมครับ เลิศที่สุดอ่ะแล้วเธอก็วาง
ไม่ฉันจะกินอันนี้
ของข้าวเออเธอรู้สึกถึงความความมีสุขภาพดีปะ
คือมันก็แบบว่ามันก็สุขภาพดีนั่นแหละแต่เราคือถ้าเรากินทุกวันมันก็ไม่ไหวปะเธอจริงๆคนเราอะไม่สมควรกินไข่เยอะขนาดนี้แต่แต่ละวันมันก็ไม่ดีไง
ไหว มัน คือเรากินไข่ขาวได้แต่ไข่แดงอะไม่ควรกินเยอะเกินไปในแต่ละวันนะเก็ตปะ
แบบ เออ ใช่คือจริงๆนะจะรู้สึกว่ากินแบบมากสุดเลยไม่เกินสี่ฟองก็ดีแล้วต่อวันอะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะมีอะไรที่ง่ายกว่านั้นเลยง่ายมากแล้วเป็นนวัตกรรมที่แบบ
ก็คือดังก้องกังวาน
ถูกมาในรูปแบบของนี้
ก็คือจะอยู่ในนี้
ถูกต้อง
ของที่เราจะเปิดในวันนี้ก็คื
ก็คือก็คือ
อก็คือ
โอ้
นี่
Albupro นั่นเองค่ะ
อาบูโบ
จะมีรสของอ่ะเดี๋ยวฉันหยิบขึ้นมาอันนี้นะคะเป็นรสของสตรอเบอรี่นะคะ
อ่ะ แล้วก็กลิ่นช็อกโกแลตนะครับ
ถูกต้องอันนี้อ๋อไม่ใช่คือมันเป็นกลิ่นกลิ่นของสตรอเบอรี่
ใช่ กลิ่นวานิลา
ถูกต้องและกลิ่นชาเขียว
แล้วก็ ชาเขียวมัทฉะนั่นเอง
ตัวนี้คือเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนั่นเองเนาะแบบ
ใช่เขาเรียกว่าโปรตีนเสริมจากไข่ขาวที่มาในรูปแบบผง
ใช่ ถูกต้องเป็นโปรตีนสูงไขมันต่ำนะคะมีวิตามิน
ใช่
A วิตามิน บี สอง นะคะแล้วก็คือมันเป็นแบบไข่ขาวจริงๆที่ได้มาเนาะคือเนี่ยเป็นโปรตีนสูงมาก High protein low fat นี่ low fat
ใช่เรียกได้ว่ากินแบบรักสุขภาพแบบว่าดิบๆได้เลย
ใช่ถูกต้องใครที่อยากดูแลหุ่นรักสุขภาพตัวเองช่วงนี้หรือว่าอยากลดน้ำหนักนั่นเองเราแนะนำให้เป็นตัวนี้เลยนะคะมีสี่รสชาติก็คือแนะนำไปแล้วนะคะ
อ่ะโดยปกติแล้วเนี่ยปกติคนเราเนี่ยจะต้องกินโปรตีนต่อตัวต่อกรัม
อ้อ อ่าตอนน้ำหนักตัวใช่ไหม
ต่อน้ำหนักตัวใช่
สมมุติอ่ะดิฉันหนักอยู่ที่ประมาณแปดสิบอ่ะ
อ่ะ อ่ะเธอหนักแปดสิบเธอก็ต้องกินโปรตีนแปดสิบกรัมต่อวันแล้วเธอคิดดูเธอต้องกินไข่ขาวกี่ฟอง
อ่ะสมมติแปดสิบ เออ ก็แปดร้อยลูกไง
ฉันให้ประมาณห้าหกฟองแล้วเธอกินไหวไหมเมื่อกี้เธอกินสองลูกเธอยังจะอ้วกออกมาเลย
เออมันจะอ้วกไหม
แต่ถ้าเราเอาอันนี้มากินแล้วมาชงเนี่ยมันจะกินง่ายสบายปรี
อ่ะ อ่าอดีเจนะมันชงเหรอ
ลื่นคอใช่ ใช่
เขาแอบกระซิบมานะคะว่าหนึ่งซองเนี่ยมันสำคัญมากเท่ากับไข่ขาวอะ
ว้า สี่ฟอง
จูทำ
เป็นอย่างนั้นเลยแค่หนึ่งซองอ่ะมันกินง่ายอยู่แล้วเพราะฉีกไปหนึ่ง่ซองแล้วกินน้ำแค่ไม่กี่
ใช
มิลลิลิตร พอวิตามินและธาตุและไขมันตามให้สารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายที่แท้จริง
อ๋อ ถูกต้องนะคะคุณค่าของเขาก็มีแบบโปรตีนมีวิตามิน
อ่า
A มีวิตามิน B ที่แบบช่วยในแบบหลายๆด้านเลยนะคะ
ใช่ ซึ่งเขานำไข่ขาวเนี่ยมาผ่านกระบวนการสกัดด้วยน้ำบริสุทธิ์ร่วมกับกระบวนการปั่นแยกในสภาวะที่เหมาะสม
อ่ะ อืม
ซึ่งทำให้ได้โปรตีนอัลบูมินเราที่จะลดน้ำหนักและผู้ป่วยที่ต้องการโปรตีนในร่างกาย
และอะไร เออ ก็ช่วยได้เหรอ
สามารถ ดื่มเพิ่มโปรตีนในร่างกายได้
จริงๆคืออันนี้สามารถทานได้ทุกช่วงอายุเลยใช่ป่ะทุกคน
ทุกช่วงอายุ
ใช่ไหมเออ
คนที่ต้องการคุมน้ำหนักเพิ่มน้ำหนักหรือว่าผู้ป่วยที่ต้องการโปรตีนในร่างกายเนี่ยเพิ่มขึ้นสามารถทานตัวนี้เสริมได้
อ่ะ ใช่ อืม ถูกอ่านี่เลยฉันฉีกไว้แล้วด้วย
อ่านี่ ฉันก็ดีไหมอาเทียเลยไหม
อ่ะเดี๋ยวฉันเทเลยนะคะหนึ่งสองสาม
อ่า
นี่นะคะ เอ้ยร้อยแปดสิบถึงสองร้อยมิลลิลิตรนะคะ มันแน่นมากนะคะ ต้องเชคเท่านั้นเนาะ
ใช่เรามาเริ่มชิมกันเลยดีกว่ามาเธอ
ใช่ ความรู้สึกได้ชิมไปคือถ้าเราได้เชคดีกว่านี้ทุกคน
อ่า
คือมันก็จะเข้มข้นแล้วมันจะตีเข้ากันแบบดีมาก
สุดสุด
ซึ่งรสสตรอเบอรี่เนี่ยคือมันเป็นกลิ่นที่หอมและทานง่ายมาก
ช็อกโกแลตกับวานิลลาเนี่ยก็รสชาติดีเหมือนกัน
เออคือใครที่ชอบความเข้มข้นก็แนะนำอันนี้เลยนะคะน่าจะมีแบบ
ใช่แล้วใส่แล้วสุขภาพผมคือชอบ
ถูกต้องอันนี้ก็กลิ่นวานิลาแต่เราไม่ได้ลองให้ดูแต่คือเป็นสตรอเบอรี่ก่อนเพราะน่าจะทานง่ายสุดสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ
ใช่
ก็สามารถทานได้ คุณผู้ชายก็สามารถทานได้ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทรัพยากรในประเทศไทยเนี่ยเป็นหลักเลยก็ว่าได้
ใช่
ซึ่งเป็นไข่บ้านเราเองทุกคน จะบอกนะคะว่า Albupro เนี่ยผลิตด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยมากเลยนะคะภายใต้กระบวนการที่ได้รับมาตรฐานของ จีเอ็มพีนั่นเองเนาะเป็นแบบว่า
จี เอ็มพี
เอส เอ ดับเบิลยู ซี พี นะคะ ไอ เอส โอ เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ
อ่า
เออ
และเขาได้รับการขึ้นทะเบียนจากนวัตกรรมไทย
อ่า อ่า
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และได้รับรางวัลระดับนานาชาติถึงสองรางวัลเธอ
อ่ะ ใช่ Platinum Award นั่นเองนะคะ และรางวัลอื่นๆอีกมากมายเลย
ใช่
พวกเรานะคะก็ได้นำแบบว่าโปรตีนจากไข่ขาวนะคะง่ายๆนะคะ
ใช่
แค่ฉีกแล้วก็เช็คแล้วก็ดื่มแค่นั้นเองค่ะเนาะ
ใช่ สำหรับคนที่อยากซื้อซื้อได้ที่ไหนเธอ
ซื้อได้นะคะทางเพจเขาได้เลยนะคะ แล้วก็ช่องทางต่างๆ เราจะขึ้นให้ตรงนี้เลยค่ะ นะคะวันนี้เราสองคนก็คือแบบว่าเหนื่อยมามากพอแล้ว
ใช่
แล้ววันนี้คือเราสนุกมากกับการที่เราได้แบบว่ามาแบบแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้ดูใช่นะคะ
แชร์นวัตกรรม
เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ใครที่ชอบใครที่อยากทานโปรตีนอะไรอย่างนี้ถูกต้องไหนบ้าง
สายสุขภาพคือสามารถสั่งซื้อได้เลย
ถูกต้องใครที่อยากควบคุมน้ำหนักแบบว่าหุ่นดีหุ่น firm อะไรคะก็คือสามารถทานได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกับเราได้ใหม่นะคะ ในรายการ
NIA Awesome Box นะครับในช่อง NIA Channel นะครับทุกๆวันศุกร์ สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับ
ค่ะนะคะ แล้วครั้งหน้านะคะ เราจะมีอะไรมาให้ทุกคนได้ดูอีกนะคะ นวัตกรรมอะไรอีกนะคะ รอติดตามได้เลย อี พี หน้านะคะ เพราะ อี พี นี้คือเหนื่อยมากคอแห้งมาก
ใช่ขอไปกินโปรตีนบ๊ายบายก่อนนะครับ
เดี๋ยวขอไปกินโปรตีนบ๊ายบายก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย